ขึ้นตรงนี้แหละ นะครับดุมแท้นะครับดุมยาซากิ จากโทมเตอร์พลชัยนะครับ อ่านะครับรถคันนี้ เป็นรถ ที่คุณพ่อนะครับหามานะครับเพราะว่าลูกบอกว่าถ้าไม่ได้รถจะไม่เรียน <laughs> ทำไมเนาะเด็กตัวนี้ไม่มีรถไม่เรียน เฮ้ยเอ็งเอ็ง เอ็งได้ไปนี่ตอนเอ็งออกเอ็งได้บอกเอ็งบอกพ่อเอ็งว่าไง ถ้าไม่มีรถถ้าไม่ซื้อรถให้ผมไม่เรียนใช่ไหม นานว่าแล้ว สงสารพ่อเนอะแต่แล้วพ่อเองตอบให้ใช่ไหม เออ ถ้าไม่มีรถผมก็ไม่ไปเรียนเออแล้วเลยจะซื้อให้แต่คันนี้ก็เช่นกันนะครับ คันนี้เช่นกันนะครับ พอเข้ามหนึ่งปุ๊บอยากเพื่อนๆมีรถสวยๆนะครับก็เลย พ่อถ้าไม่มีรถผมไม่เรียนนะครับพ่อพ่อไม่รู้จะทำไง ช่วงนี้พ่อก็ บาดเจ็บนิดหนึ่งด้วยนะครับทำงานแล้วหัวเข่าพลิก นี่น้อยนะหัวเข่าพลิก เอาเข่าถึงได้พลิก ฮะ ก็เลื่อนพลาด อ๋อลื่นลื่นลมนะครับช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ทำงาน รถที่บ้านก็มีแล้วหนึ่งคันแต่ว่าให้ลูกเอาไปก็ไม่ได้เราต้องใช้เนาะ ก็เลยไปสรรหามาได้หนึ่งคันนะครับ แล้วก็มาซ่อมแซม ปรับปรุงนะครับเพื่อให้ลูกได้ใช้ แต่ไม่รู้ลูกยังไม่ถึงบ้านนะครับว่า ไม่รู้ว่าลูกจะพอใจไหมนะครับคันนี้ แน่ไม่รู้ลูกจะว่ายังไงเนาะ ในเมื่ออุตส่าห์หามาได้ ด้วยน้ำพักน้ำแรงครับอ่ะดูนะครับคันนี้ นี่ เวฟร้อย แต่น่าจะเป็น ขุมพลังน่าจะเป็นเวฟเซตนะตัวเวฟเซตแหละคันนี้ดูจากสเตย์พักเท้าเนาะ อืมเวฟเซตเลยนะครับ ก็พ่อก็ด้นดันด้นไปนะครับหามาจนได้ ในราคา สี่พันห้าร้อย นะครับ แต่คันนี้ถ้าแต่งไปแล้วก็สวยแน่นอนครับแต่ยังไม่ ยังไม่พร้อมครับเพราะซื้อตัวรถมาก็ สี่พันห้าร้อย ซ่อมวันนี้ก็หมดแล้วก็ประมาณพันนิดๆครับ คอยดูนะครับเอาไปถึงบ้านลูกจะดีใจหรือไม่ เฮ้ย นาย ถ้าเป็นเองดีใจไหมพ่อซื้อให้ขนาดนี้ ฮะ ดูอะ
ครับ
นี่นี่ดีใจไหม
ครับ
เออเองดีใจเนาะอุตส่าห์ไปหามานี่หามาจากนางรองด้วยนี่ อ่ะคอยดูนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะส่งข่าวมาที่ร้านนะครับว่าลูกจะว่ายังไงอืม อ่านะครับและแล้ว คันนี้ก็นี่นะครับเสร็จ วันนี้ก็เอายางที่มากับรถก่อนนะครับเพราะว่า งบประมาณซื้อมาก็สี่พันกว่าซ่อมหมดก็พันนิดๆแล้วนะครับ แต่ไม่รู้กลับถึงบ้าน ลูกมาจากโรงเรียนจะคิดยังไง อ่านะครับสัมภาษณ์นะครับแล้วพอลูกมาถ้าลูกไม่พอใจแล้วครับทำไงดีครับ ฮะ
ทำไงก็แล้ว
ขายทิ้งเลยเนาะ แกจะทำยังไงก็แล้วแต่
แต่เขาเยอะ
บาส ครับเดินทางปลอดภัยครับ อ่านะครับหัวอกพ่อนะครับก็อย่างนี้แหละ ไม่ว่าเขาว่าเรา อ่ะขอต่ออีกนิดนะครับสำหรับคันนี้ ได้เปลี่ยนชุดบนมานะครับลูกสูบแหวนวาล์วเปลี่ยนมาหมด ลูกสูบแหวนวาล์วก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเพิ่งทำมาแต่เสียงมันใช้ไม่ได้ เสียงมันเหมือนกับว่ารถไม่ผลสรุปก็คือพอเราถอดดูปุ๊บ นี่นะครับ นี่สึกหมดเลยหมดเลยนะครับทำเครื่องแต่ทำไมตัวนี้ไม่เปลี่ยนล่ะครับ นี่ฟันโหลหมด อันนี้ยืดยานหมดนะครับ เสียงก็ระงมนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ได้โซ่กดโซ่ แล้วก็ตั้งวาล์วให้ใหม่นะครับว่าเสียงจะเป็นยังไง โอ้ อ่านะครับเสียงเหมือนรถใหม่เลยนะครับ เงียบกริบ ดังเฉพาะท่อไอเสียเท่านั้น ตอนมานะครับเหมือนกับว่า ช่วง <laughs> โรงสี แต่เพิ่งทำมาได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ แต่เปลี่ยนไม่หมดเปลี่ยนเฉพาะบางตัว หรืออาจจะอยู่ที่เจ้าของก็ได้ อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ